สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันนะคะ เป็นเดือนพฤศจิกายนนะ มาถึงคิวของชาวพฤษภนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีเลยนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่ก็ได้ทางตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ ตำแหน่งแรกจะเป็นตัวตนชาวพฤษภนะคะ ตำแหน่งที่สองตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวังค่ะ ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้านะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณนะคะ เจ็ดนะ เป็นอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นบทสรุปค่ะ ท้ายสำรับแคราชินีถือดาบนะคะ ก็หมายถึงการตัดสินใจที่รอบคอบนะคะ ความชัดเจนต่างๆ ที่ถูกกลั่นกรองมาด้วยเหตุด้วยผลนะคะ มาดูค่ะ ไพ่คุณใบแรกขึ้นมาเป็นสามถ้วยนะช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณพฤษภเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ผิดใจหรือว่าไม่เข้าใจกับคนรอบข้างของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องญาติมิตรหรือเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าถ้าตีความกันตามเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะหมายถึงการเข้าใจผิดกับคนรักได้ หรือการไม่มีเวลาที่จะได้อยู่ร่วมกันมากนัก เพราะว่าอาจจะมีเรื่องอื่นที่เข้ามาแล้วก็มาดึงโฟกัส ดึงความสนใจของคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องการสื่อสารแล้วก็การแบ่งเวลานะคะมาดูที่ตัวเขานะคะ ตัวเขาได้ไพ่แปดแคทา แต่ว่าตัวแฟนคุณเนี่ยการสื่อสารเขาดีนะตรงกันข้ามกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกันระหว่างคุณสองคนจะไม่หนัก เพราะว่าคนรักเนี่ยเขาแบบมีพลังบวกนะคะถึงคุณจะเข้าใจเขาผิดแต่เขาจะไม่เข้าใจคุณผิดแล้วเขาจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้นะ ท้ายที่สุดมองว่าก็จะเป็นเดือนที่โอเคแหละนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก อ่า แล้วก็คนรักคุณเนี่ยเขาอาจจะมีงานเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุเหมือนกันที่คุณอาจจะใช้เวลาร่วมกันน้อยลงนะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะเป็นพลังงาน Lover นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการหึงหวงนะคะ ต้องไม่คิดมากนะ เพราะว่าในช่วงที่เราห่างกัน ช่วงที่แบบมีงานเข้ามา หรือว่ามีความจำเป็นอะไรใดๆที่จะไม่ได้อยู่ตัวติดกันนะคะ ก็อย่าไปให้มันเกิดเป็นช่องว่าง แล้วก็เป็นความหึงหวงแล้วกัน เพราะว่าทั้งคุณและเขาก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตประจำวันในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ก็อย่าไป มีความหึงหวงจนเกินไปแล้วกันนะคะ ให้มันพอดีพอดีเนาะ แล้วก็พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะ เป็นเด็กถือดาบกลับหัวนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย เพราะว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆ อาจจะไม่เอื้อมหน่วยเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องที่แบบทำให้เราหงุดหงิดนะ จะต้องระมัดระวังทั้งคู่เลย แล้วก็ระวังคำพูดให้ดี โดยเฉพาะเรานะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเหมือนใจร้อน แล้วก็เผลอพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจกันไปไม่ได้นะคะ มันจะส่งผลไม่ดีในอนาคตเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะสองถ้วยนะคะ ไพ่ดีมาก จริงๆเขาก็คือยอมคุณนั่นแหละนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็ให้อภัยเสมอ ไม่ว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ การสื่อสาร การทะเลาะกัน การเข้าใจอะไรกันผิดเนี่ยเขาไม่ถือไม่สาแน่นอนแล้วเขาก็อยากไปต่อนะคะ คือถ้าคุณยังไม่แน่ใจในความรู้สึกเขาบอกเลยสองถ้วยมันหมายถึงคนที่เขาอยากเป็นคู่กับคุณนะคะเขามีความรู้สึกที่ดีแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแง่ลบหรือคิดด้านลบกับคุณเลยนะอันนี้สบายใจได้นะคะ แล้วก็ มุมมองที่เขามองคุณนะคะสองคทาเขาวางอนาคตร่วมกับคุณแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณก็มีเขาในอนาคตนะไม่มองว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เข้าใจคนรักผิดอ่ะแต่คนรักเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจอะไรคุณผิดเลยนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างมีความสุขุมและเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างดีนะเขานี่แหละจะเป็นคนที่เป็นผู้นำในเดือนนี้นะคะอิทธิพลนะคะที่มีผลต่อความสัมพันธ์ได้เป็นสี่ดาวกลับหัวนะคะซึ่งก็หมายถึงปัญหาเก่าๆในอดีตเนี่ยบางทีอาจจะวนกลับมาต้องแก้ไขได้ใหม่นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรงเนาะก็ระมัดระวังนะคะบางอย่างมันอาจจะกลับเข้ามาทำให้เราไม่สบายใจได้อีกนะ ไพ่บทสรุปค่ะ Ace of Cups ขึ้นกลับหัวนะคะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะอย่างที่บอกแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอาจจะมีแบบการทำงานหนักตรากตรำมากเกินไปยังไงก็ดูแลกันด้วยเนาะแล้วก็มีห้าดาบกลับหัวนะคะดีใจด้วยนะคะปัญหาเก่าๆในอดีตที่อาจจะวนกลับเข้ามาเนี่ยจะแก้ไขได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าคุณสองคนมีข้อพิพาทอะไรกันที่ผ่านมาเนี่ยจะยุติได้เช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะไพ่ The World ขึ้นด้วยการันตีได้เลยว่าจะจบปัญหาเก่าแบบสนิทแล้วก็ได้เริ่มต้นวัฏจักรใหม่ๆชีวิตจะดีขึ้นชีวิตรักจะแบบมั่นคงมากขึ้นนะคะแล้วก็ Temperance นะคะท้ายที่สุดคุณสองคนจะหา balance ได้ภายในเดือนนี้แหละนะอะไรที่แบบมันเข้ามาจุกจิกกวนใจเป็นเรื่องเล็กมากๆนะคะเพราะว่าอย่างน้อยฝ่ายคนรักมีความมั่นคงมากแล้วก็เมย์มองว่าเขาจะจัดการทุกอย่างได้นะคะเขาจะเป็นคนที่แก้ปัญหาชีวิตที่มันเข้ามาโดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยคนรักจะเป็นแบบเหมือนหัวหน้าครอบครัวในช่วงนี้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Oracle เลยนะ Love yourself first นะคะ Wedding Free yourself นะคะ อ่ามีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะคะช่วงนี้นะก็อย่างที่บอกค่ะว่าคนรักเนี่ยจะมีงานเข้ามาแบบกระทันหันอาจจะเป็นทั้งงานเก่าๆที่จัดการแล้วเคลียร์แล้วกลับมาอีกหรือเป็นงานใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าแปดคาถาขึ้นนะนะก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าเขาไม่ว่างเราก็ต้องดูแลตัวเองรักตัวเองไปก่อนนะคะอย่าไปน้อยอกน้อยใจนะคะ free yourself นะคะพยายามปลดปล่อยตัวเองและคนรักออกจากความทุกข์ในอดีตถ้าเคยมีความผิดอะไรต่อกันให้อภัยกันเถอะค่ะเราเริ่มต้นกันใหม่ wedding นะคะอันนี้สื่อถึงอนาคตที่คุณสองคนมีร่วมกันอย่างที่เมย์บอกว่าเขาก็มีคุณในอนาคตคุณก็มีเขาในอนาคตเนี่ยอนาคตคุณแต่งงานกันแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งส่วนใครที่แต่งแล้วก็หมายถึงว่าชีวิตรักชีวิตครอบครัวค่ะมั่นคงมากนะคะเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะ ไพ่ no นะคะ within the next few weeks แล้วก็ there's something better ช่วงเวลานี้ถ้ามีอะไรที่ยังไม่สมหวังนะ อย่าคิดลบนะคะ พลังงาน no ขึ้นเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้แต่ยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ต้องการนะคะ หรือว่ารออะไรบางอย่างที่มันยังมาไม่ถึง ก็พยายามตัดความคิดด้านลบออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาเองนะคะ ความโชคดีต่างๆ เนี่ยค่ะ พลังงานก็บอกมาแล้วว่าภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ จะได้รับข่าวดีเนาะแล้วก็ there's something better นะคะ สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีอะไรคับข้องใจไม่สบายใจนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ จะมีพลังด้านบวกเข้ามานะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวพฤษภทุกท่านแล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคำทำนายนี้อยากเคลมพิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะดูส่วนตัวแอดไลน์ชยโย underscore stone ตรงน้องหมีตรงนี้นะคะ ที่เขียนให้เป็นตัวอย่างนะคะ แอดไลน์มาได้เลย แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ